สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง WatLove กันอีกแล้วเอา นี่เรามาดูรถราคาคันละ5บาทกันนะครับ รถราคาคันละ5บาทนะครับ นี่ รถราคาคันละ5บาทเลยนะครับนี่ครับ ปัดป้า มันจะยกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิวกันเลยครับ มันจะดันกระบะไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะวิ่งได้ครับผม เล่นได้นะครับ อันนี้สั่งมาใน Lazada นะครับ วิ่งก็จะวิ่งได้ครับ มันเป็นลานนะครับ นะ นี่เป็นลานนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ ทุกคันเป็นลานหมดครับปึ๊บ นี่ นะครับปึ๊บวิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นรถปูน นะครับ อันนี้เป็นรถตักนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรถตักคันนะครับ เป็นตักกระบวยกับตักผานนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นรถปูน นะครับ นี่ชุดหนึ่งก็มีนี่ครับ3 6 คันนะครับ มี6คัน ให้เล่นนะครับ ก็จะมี มันก็จะขาดแมคโครไปนะครับ มันก็จะมีรถตักตรงนี้มานะครับ ให้เล่นด้วย แล้วก็มีรถปูนเป็นชุดก่อสร้างนะครับ ที่โอเคเลยนะครับ ก็เล่นได้ ใช้ได้นะครับ นี่ ผมเรียกให้ดู ครับผม นะฮะ สวยงามนะครับ สีจัดจ้าน ครับผม จัดจ้านมาก กระจกด้วย ยังไงครับ ผมก็ลืมมองนะครับอันนี้ นะครับ มันเป็นโบลงไปนะครับ นะเป็นโบลงไปนะครับ ไม่มีกระจกนะครับตรงนี้ ไว้ก็ผมจะมารีวิวใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ กับช่อง WatLove สวัสดีครับ